ครับผมสวัสดีครับ เรามาเจอการแข่งขันในคู่ที่ 2 กันต่อนะฮะเป็นรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีนะฮะ ใน G-Folk Cup 2017 ตอนนี้น้องๆที่เตรียมลงสนามนะฮะ G-Folk นิธิในชุดสีชมพู พบกับน้องๆจากสวนมิกซ์กวันนะฮะในชุดสีเขียวนะฮะในรุ่น 12 ปีจะมีใครลงแข่งบ้าง เดี๋ยวเราไป สอบถามรายชื่อน้องๆกันก่อนนะฮะ ขอเริ่มจาก สวนมิกก่อน ลุกขึ้นยืนแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่อจริงชื่อเล่นอายุแล้วก็เบอร์เสื้อครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติพงศ์มิโชคครับชื่อเล่นชื่อไอ้น้ำครับ
ชื่ออะไรนะ
ไอ้น้ำครับ
ไอ้น้ำ
อายุ 11 ปีครับเบอร์ 9 ครับ
เบอร์ 9
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนิเนศพิทักษ์ธีระวงศ์ชื่อเล่นชื่อมินครับ อายุ 11 เบอร์ 10 ครับ
เบอร์ 10 นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยุทธนาถกดเอี่ยมชื่อเล่นชื่อเอิร์ธอายุ 11 ปีเบอร์ 19 ครับ
เบอร์ 19 ครับ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายนันท์สุกิงครับอายุ 12 ปีครับ เบอร์ 4 ครับ
เบอร์ 4 ครับ
ชื่อเด็กชายแก้วชื่อเล่นชื่อนกอายุ 11 ปีเบอร์ 14
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงใช่ไหม <laughs> โอเค
ชื่อเด็กชายภาวะบาสุแก้ว อายุ 11 ปีเบอร์ 6ครับ
เบอร์ 6 นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติดีชมศรีชื่อเล่นชื่อน้องตาลครับอายุ 11 ปี
11 ปี
เบอร์ 7 ครับ
เบอร์ 7 นะครับ
ครับผมชื่อเด็กชายกฤษฎาพรเดชกุลชื่อเล่นชื่อแม็กครับอายุ 12 ปีใส่เสื้อเบอร์ 2 ครับ
เบอร์ 2 นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชยุตะชื่อเล่นชื่อคิว อายุ 11 ปีใส่เสื้อเบอร์ 1 ครับ
เบอร์ 1 นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสิบดลพุ่งเยจีครับชื่อเล่นชื่อแม็กครับใส่เบอร์ 10 ครับ
เบอร์ 10 นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์เทียนใกล้ชื่อเล่นชื่อพิษอายุ 12 เบอร์ 2 ครับ
เบอร์ 2
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปรเมศบุญนามนครับชื่อเล่นชื่อปาล์มครับอายุ 12 ปีครับเบอร์เสื้อเบอร์ 3 ครับ
เบอร์ 3
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรวิชัยศรีชัยชื่อเล่นชื่อพี อายุ 11 ปีเบอร์ 32 ครับ
เบอร์ 32 นะเป็นผู้รักษาประตูต่อไปเรามาดู ฝั่ง G-Folk นิธิแนะนำตัวบ้างครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูริภูผาฝันครับชื่อเล่นชื่อเจครับ อายุ 12 ปีครับเบอร์ 11 ครับ
เบอร์ 11 นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์อุ่นเฟื่องชื่อเล่นชื่อเฟรมอายุ 12 ปีครับเบอร์ 34 ครับ
เบอร์ 34 ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุพนันท์ธรรมสอนชื่อเล่นชื่อฮาร์ทครับ อายุ 12 ปีเบอร์ 47 ครับ
เบอร์ 47 นะครับ
ผมชื่อเด็กชายวรกรเสรีชื่อเล่นชื่อเคียมครับอายุ 11 ปีเบอร์ 51
เบอร์ 51
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิพัฒน์เสตาครับชื่อเล่นชื่อบูมครับ อายุ 11 ปีครับ เบอร์เสื้อเบอร์ 11 ครับเอ้ย 15
15 ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเบญจพลจันทร์อ่อนครับชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับอายุ 11 ปี เบอร์หมายเลขเสื้อเบอร์ 23 ครับ
เบอร์ 23 ครับ
ครับผมชื่อเด็กชายพิพัฒน์วรรณสาครครับชื่อเล่นชื่อภูมิครับอายุ 11 ปี
เสื้อใส่หมายเลข 18 ครับ
18 โอเคครับ คณะกรรมการทั้งสองท่านดำเนินรายการแข่งขันได้เลยครับผมนี่ เรามาชมการแข่งขันในคู่ที่ 2 ในรุ่น 12 ปีนะฮะ คู่ก่อนหน้านี้นะฮะรุ่น 10 ปีผลออกมาแบบกระชับมิตรนะฮะ1-1 G-Folk นิธิอยู่ในชุดสีชมพูบุกจากขวาไปซ้าย น้องๆจากสวนมิกนะฮะ สีเขียวดำ เกมเริ่มแล้วครับ G-Folk นิธิเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนนะฮะ ครึ่งละ10 นาทีนะฮะหมด10 นาทีเปลี่ยนฝั่งทันทีนะครับ สำหรับการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้ทุกเมื่อนะฮะ ขอให้แจ้งกรรมการข้างสนามนะครับ เกือบไปครับลูกนี้ สวนมิกเกือบยิงประตูได้แล้วลูกนี้ยังได้ยิงอยู่ ไม่ตรงกรอบครับ ลูกนี้ฟาวครับ กติกาของเราในการเขี่ยบอล เปิดเกมหรือว่าเป็นลูกโทษนอกกรอบเขตโทษเราจะให้เตะเป็น2จังหวะนะฮะ เพราะว่าสนามของเรา มีพื้นที่แคบนะฮะเพราะฉะนั้น เราจึงเน้นการ ขึ้นเกมด้วยการต่อบอล เกิดมีการ ยิงลูกจังหวะเดียวอาจจะมีการเตะอัดกำแพงได้นะฮะโดยเฉพาะรุ่น โตนะฮะจะเตะกันหนักมากนะ เราจึงมีกฎกติกาให้ เป็นการ เขี่ย เริ่มด้วย2จังหวะก่อนนะฮะ ส่วน ลูกออกเส้นข้างถ้าเป็นรุ่นเด็กๆนะฮะ10-12 ปีเราจะให้ทุ่มนะฮะ ว่าเด็กๆจะได้ฝึกการทุ่มไปในตัวด้วยนะส่วนเป็น รุ่นประชาชนทั่วไปไม่จำกัดอายุแล้วก็ VP เราจะให้เป็นลูกตั้งเตะจากเส้นข้างนะฮะ ก็ กติกาเราจะมีการปรับเปลี่ยนโอ้โห ให้เหมาะสมนะในแต่ละรุ่นนะฮะ กรรมการมีอาการแบบนี้นี่มีลุ้นอะไรอยู่ป่ะเนี่ย <laughs> มีลุ้นอะไรป่ะเนี่ย พอ G-Folk Nidhiทุ่มออกไปอย่างนี้นี่กรรมการออกอาการเลยนะฮะ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ4นาทีในครึ่งแรกยังทำประตูกันไม่ได้นะฮะ สูสีกันนะฮะ ในบรรดา น้องๆที่ร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะฮะ วันนี้วิชุทิศ มาไม่ได้นะฮะ วันนี้เกมก็เลยสูสีกันทั้ง3คู่3ทีมแน่นอนครับผม เพราะถ้าพูดถึงฝีไม้ลายมือแล้ววิชูทิศนี่ เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทีมที่เข้าร่วมกิจกรรมกับ G-Folk นะฮะ เรียบร้อยครับ ลูกนี้กรรมการบังพอดีนะฮะเข้าป่ะ ไม่เข้าเหรอ โอ้โห นึกว่าเข้าประตูไปแล้วนะฮะ เห็นกรรมการบังกล้องพอดีนะฮะ <laughs> ลูกเมื่อสักครู่ข้ามคานไปนะฮะ โอ้โหลูกนี้ สาประตูพลิกตัวกลับไปตะครุบบอลได้นะฮะ นี่ข้ามหัวนะฮะ น้องๆอำนวยวิทยาก็เตรียมตัวลงในคู่ต่อไปในรุ่น10 ปีก่อนนะฮะ หมดเวลาแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะฮะเราจะมีการเปลี่ยนแดนทันทีนะฮะ10 นาทีต่อไปนะฮะเราจะมาดู ตอนนี้สกอร์ยังเป็น0-0นะฮะ ส่วนมิกจะบุกจากขวาไปซ้ายบ้างนะฮะ ตอนนี้เริ่มเกมมาแล้วในครึ่งเวลาหลังนะฮะ G-Folk นิธิได้เตะมุมนะฮะ ข้ามมาเสาสองโอ้โหลูกนี้เต็มๆครับ เปิดเกมครึ่งหลังมานี่ ใส่เกมบุกกันเลยนะครับ นี่ หลุดไปแล้วลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบนะ ลูกนี้ ยังไม่เป็นประตูนะฮะ อุ้ยลูกนี้เรียบร้อยครับ อาศัยจังหวะผู้รักษาประตูเผลอนะยิงไกลลูกนี้1-0ขึ้นนำไปแล้วครับสวนมิกนะ สวยงามครับลูกนี้ ลูกนี้ยิงสวนกลับเข้าไป เกือบเป็นประตูเหมือนกันนะฮะ ยังดีที่ลูกไม่ตรงกรอบประตูนะฮะ พี่เล็ก พี่เล็ก บอกให้เด็กเอาเสื้อเข้าในกางเกงด้วย
เสื้อเขาในกางเกงด้วยแบงค์
กรรมการด้วยเปล่า
ไม่ต้อง เบอร์34เสื้อเกงด้วย
เรียบร้อยลูกนี้ สวยงามครับ1-1นะครับโอ้โหตีเสมอขึ้นมาจนได้นะ สูสีครับคู่นี้ มาดูว่าสกอร์จะจบด้วย1-1เหมือนรุ่น10 ปีหรือเปล่านะฮะ ไม่แน่แล้วครับลูกนี้ นั่นแหละครับ เป็นลูกออกเส้นหลังนะฮะ มีการเปลี่ยนตัวนะฮะ เปลี่ยนยกชุดเลยครับทีนี้
ทุ่ม
ของเรามีการให้เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่จำกัดจำนวนนะฮะ ก็ ให้โค้ชผู้ฝึกสอนสามารถให้น้องๆได้ลงมา เล่นกันครบทุกคนนะฮะ แจ้งที่กรรมการได้เลยนะถ้ามีการเปลี่ยนตัว
ใส่มือโกงไม่ชอบตากล้องแน่เลย
ลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับ2-1นะฮะขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่งนะส่วนมิกซ์กวัน ผ่านไปหน้าประตูแล้วก็แปเข้าไปอย่างสวยงาม เข้าซองครับตรงนี้สาประตูรับไม่ได้ โอ้โห ยิงหนักครับลูกนี้ นี่ฟาวครับ เหลือเวลาไม่ถึง2 นาทีแล้วนะตอนนี้ หมดเวลาการแข่งขันนะครับในคู่ที่2นะฮะ
เดี๋ยวกรรมการก่อนไปทำหน้าที่ก่อน
ได้ครับ2-1ส่วนมิกก็ เอาชนะไปนะฮะ2-1นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปนะฮะใน คู่ที่3นะตอนนี้น้องๆก็จับไม้จับมือกันก่อนนะฮะ โอ้วันนี้สูสีครับทั้งสองรุ่นเลย ส่วนมิกสามารถเก็บแต้มไปได้ก่อนนะฮะ เจอกันในคู่ต่อไปนะคู่ที่3รุ่นอายุ10ปีระหว่างสวนมิกพบกับอำนวยวิทยาครับผมใน G4 Cup 2017 รุ่น 10 และก็ 12 ปีวันนี้ครับเจอกันคลิปหน้า